Rezshot พาไปดูเจาะลึกห้าประเด็นร้อนหลังเกม หงส์ตีป้อมแตก ไล่ถลุงฟอเรสต์ สามศูนย์ หลังจบพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบ ของฤดูกาลลิเวอร์พูลบุกไม่ยั้งยิงน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ไม่เลี้ยง สามศูนย์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกมนี้กัน เริ่มที่ประเด็นแรกชัยชนะแด่เพื่อนของเราหลุยส์ ดิอาซ ช่วงเช้าเมื่อวานทุกคนคงตื่นมาพร้อมกับความช็อกเมื่อคุณพ่อและคุณแม่ของหลุยส์ ดิอาซโดนลักพาตัวอย่างโจ่งแจ้งกลางถนน ซึ่งณเวลาที่อัดคลิปคือช่วยคุณแม่ได้แล้วตำรวจกำลังพยายามทุกวิถีทางเพื่อช่วยคุณพ่อให้ได้ นั่นทำให้ตัวของดิอาซสภาพจิตใจไม่พร้อมที่จะเล่นเกมนี้และเป็นโอกาสของดิโอโกโชตาที่ลงสนามแทน ซึ่งมันก็เหมือนฟ้าลิขิตเอาไว้ให้คนที่ไม่ใช่แฟนแต่ทำแทนได้เพราะโชต้าคนนี้นี่แหละที่ซัดประตูพาทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ และเป็นตัวแทนสโมสรที่ชูเสื้อส่งกำลังใจให้ดิอาซ ขอให้นายได้คุณพ่อคืนอย่างปลอดภัยไม่ต้องห่วงช่วงที่นายไม่อยู่เพื่อนร่วมทีมทุกคนจะสู้แทนเอง You never walk alone ประเด็นที่สองซาร่ากับบทบาทนักปั้น แม้ฤดูกาลนี้เจ้าตัวจะทำสกอร์ได้เยอะแต่สิ่งที่ไม่น้อยหน้าคือแอสซิสต์ที่มาจากความเฉียบคมในการจ่าย key pass ซึ่งพูดได้เต็มปากแล้วว่าบังโมไม่ใช่ปีกขี้เลี้ยงชอบฝืนที่เออาก็ยิงอีกต่อไป โดยวุฒิภาวะที่สูงเป็นลำดับต้นๆของทีมการปรับบทบาทตัวเองมาคอยปั้นน้องๆก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสม นอกจากจะให้กองหลังคู่แข่งมุ่งความสนใจไปที่ตัวสดๆอย่างนูนเยสจนทำให้เขาลดความกดดันเล่นง่ายขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มความหลากหลายให้เกมรุกของทีมประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วย ส่วนเหตุผลว่าทำไมปีนี้ซาร่ายังโหดในวัย สามสิบเอ็ด ผมทำคลิปแยกไว้แล้วจบคลิปนี้จิ้มลิงก์ไปดูต่อได้เลย ประเด็นที่สามเมื่อมั่นใจอะไรอะไรมันก็ดี แน่นอนว่าหัวข้อนี้ผมกำลังหมายถึงดาร์วินนูนเยสซึ่งเกมนี้ก็ยังโชว์ผลงานได้แสดงแก้วเหมือนเดิมทั้งเก็บบอลเก่งวิ่งหลอกดึงตัวประกบหลงยิงติดเซฟให้เพื่อนได้ซ้ำก่อนจะ tap in จอจอเสยเพดานเป็นประตูให้ลิเวอร์พูลแทบจะการันตีผลการแข่งเรียกว่าโคตรหล่อทำอะไรก็ดูดีไปหมด ประเด็นที่สี่จุดบอดของซีมิคาร์เขาอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลแต่ถ้าสังเกตช่วงท้ายเกมจะเห็นปัญหาเรื่องสมาธิ ที่ปล่อยให้เนโก้วิลเลียมคอร์สง่ายๆจนทีมเกือบเสียประตูและโดนเพื่อนสวดไปยกใหญ่ตรงนี้ต้องปรับหน่อยหากหวังจะยึดตัวจริงยาวๆเพราะมีอีกหลายคนที่จ้องจะแย่งตำแหน่งอยู่ ประเด็นสุดท้ายลุ้นแชมป์สนุก จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลมีเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนน หายใจลดต้นคอฟุตฟิตฟุตฟิต ตามจ่าฝูงอย่างสเปอร์แค่ สาม แต้ม ก่อพื้นที่ในการลุ้นแชมป์ไปอีกสัปดาห์ และนี่คือ ห้า ประเด็นร้อนหลังเกม Nottingham Forest ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ถ้าไม่เห็นด้วยหรือคิดต่าง แลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ